ไปแล้วพี่น้องนี่ <laughs> พาลูกพาหลานอพยพไปอยู่หม่องปลอดภัยก่อนพี่น้อง
เออ อันนั่งข้างนั้น อัน
เออ
ได้ อาจจะนั่งนี่ เออ ไป
กำลังเตรียมพร้อมครับพี่น้อง อยู่บ่ไหวแล้ว
ไปบ่
บ่ อัน ลุงสิอยู่เฝ้าบ้าน มันบ่น่ะ บ่ถึงข้าวบ่ตายดอกคนเฮาอะ เออ
ลงห้องเลยเด้อ ลงห้องไปลุกห้อง
เออ เออ นี่แหละครับพี่น้อง กำลังสิพาลูกพาหลาน ไปให้ไกลลูกปืนครับพี่น้อง มันใกล้เข้ามาเนี่ย ห่างกว่าพ่อโลนะครับพี่น้อง เออ กำลังขึ้น
กุญแจรถเมียเขาเลยว่าแมวเขาใส่กระเป๋าบ่
เออ หาหม่องปลอดภัยก่อนพี่น้องเอ้ย อยู่บ่ไหวแล้วกันทรลักษ์เฮา เขมรมันลุกลานแฮง เขมรซัวๆ ยิงทุกทีปทุกแดน มีแต่ประชาชนเสียชีวิต มื้อเช้านี่ลงเซเว่นกับตายไปแปดพี่น้องเอ้ย กันทรลักษ์บ้านเฮา นั่นล่ะกำลังเตรียมตัวสิไปไกลกว่านี้ เออ พากันเอาสายสาดไปนำบ่ล่ะ
เต็มหม้อเลยนี่ แล้วก็กลับมา เขากลับมาอีก
เออ เต็มหม้อจังอันนั้น เออ เข้าหั่น เออ ไปหั่นละ เอา ปิดแล้วเนาะท้าย
มันนั่งไม่ได้นะ มันเบียด
ฮะ
มันนั่งไม่ได้ มันเบียด
เออ บ่ปิดก็บ่เป็นหยังกันซั่น เออ
โอ้ เสียวอยู่หมาหน่อยดินี่
เอาไปนั่งข้างหน้ากับแม่ไม่ได้
เออ เอาแค่นี้ก่อนพี่น้อง เตรียมพร้อมก่อน เฝ้าเฮือน อันลุงก็เฝ้าเฮือน พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเนาะ อพยพไปก่อนพี่น้องเอ้ย